สบายดีทุกท่านข้าพเจ้าท้องใไปซาเป็นบางลาววันนี้มาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ที่สาขาของบริษัทเจซีคอร์ปอเรชั่นวันนี้มีค้ดเอสสองบรรยาพิเศษบริษัทปุ๋ยขนององปุ๋ยมุ่นขังข้าวปุ๋ยขิดเจียของบริษัทอินเตอร์อาร์โคเทคนอนได้มาบรรยายและมีแจกปุ๋ยฟรีห้ครับปุ๋ยสนใจนอนํำใส่ปุ๋ยดีๆเดี๋ยวใส่ดีเดี๋ยวก็บอกต่อเกิดธุรกิจเปลี่ยนทุกค่าใช้จ่ายที่ทันใจออกไป กลับมาเป็นไรายได้เดือนหนึงน่งว่า <_ d ream> เป็นโครงการสหกรณ์เครือข่ายปันผลนกีกับผู้รวมหุ้นรวมโครงการโดยที่สินค้าต่างๆที่มารวมหุ้นนี่มีทุกกลุ่มเนะาะผวบคุมถุกค่าใช้จ่ายของมนุษย์โลกที่ว่าต้องจ่ายเงินออกไปมีตั้งแต่เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องต่างๆนีการ,การ,กรเกษตรแล้วก็มีพวกสินค้าเกี่ยวกับรถยนต์ดูแลสุขภาพรถต่างๆแล้วก็มีพวกอาหารเสริมรผลิสภขภาพนะความงามเครื่องสำอาง และเครื่องที่ห้าต้องเป็นต้งกินต้องใส่ทุกๆวันเลยแฟบสบู่เอบรอยฮาซิบโคลาดอกพวกเป๊ปซี่ต่างๆมีมาเลยซึ่งมันนี้ข้าพเจ้าก็นดูทีสาขาเลยนี่คือวงล้างเป็นสินค้าเราอยู่ในเจ้าชิช็อปของสาขาอำนาจเจริญนั่นเองมันนี้มีคนรวมเกือบ200ชีวิตเนาะกำลังเลิกไปเมื่อกี้นี้เองผสมเอาได้เบิงทานกาติดตามเบิงถามการติดตามเพจของข้าพเจ้าอยู่กา พี่ตาเฟซบุ๊กเกี่ับเบิ้งยอดหลังเพราะว่าได้ลงให้เบิ้งบรจัดเหตของ JC a s s e m b l ซม a พลสเตอ n ์แพชชิพคอมโปรเจกต์นาเดอร์เฟซบุก๊กขบไปจะมีอยู่2องเฟซบุกบ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยนะที่กำลังถ่ายทอดอยู่นี่ฮั arn, นะบเพื่อนนาเดอร์ขบไปจะลงแต่เฉพาะของไฮหูเก,กี่ยวกับโครงการที่เหตุอยู่นะส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวกับสมัตสนใจงานกับสมัตแทักแท็กมาได้ทั้งไมนะ่ใช่เจอนาะแล้วก็รที่ว่าสิแอดเฟรนทั้ง ทั้งเพิ่มเพื่อนทั้ทงไอ้ลายก็ไดนะ้ขอแสดว่าเราพบกันนะน้ำสิง่งดีซึ่งตัวนี้อยู่นี่แหละใช้บิึงว่าบรรยากาศเนาะอนุวาสินค้าของเจสซี่ค so อมโบเซนยู่ในเจสซี่สอบจะเป็นยังไงยู่เบื้องหลังจะม,มีกับเครื่องใส่เ,เกี่ยวกับเครื่องยังผลิตภัณฑ์ทำความสารละทำความสะอาดร่างกายเนาะอันนี้จะเป็นพวกเซ็มผู เซมพูนี้ราคาถือแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันสูตรมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเป็นของนอกเป็นของยุโรปเนาะียกว่าทำความสะอาดนังสีสันำสทำไทยไทยปุ้งนี่ง่ายแต่กระดมผักซาความคงทนต่างต่างหนอันนี้คือบทความเซมพูนราคาบแพงเนาะราคาเพียงแต่เท่านี้เองนะี่ราคาเพียงแต่เดียวใจบุ๊กอ่าเพียงแต่แปดสิบ,บเก้าบาทในราคาของสมาชิกข,ของเจ็ดสิบของบริษัทที่มีสินค้าครบถูกทุกอย่างเลยไอศครีมต่างๆก็มีหมดหนึ่ง เป็นสินค้าจําเป็นทั้งหมดเลยมีพงศ์สักฟองพงศสักฟองอื่างต่างๆจนเป็นราคาถูกแต่คุณภาพด,ดีเอาสินค้าทุกอย่างอยู่นี่เวลาเขาเป็นสมาชิกหรือบ่าเป็นสมาชิกก็สมัครมาส,สื่อได้ถ้าเป็นสมมาชิกนี่ถ้าเขาบริหารธุรกิจกับเป็นสมาชิกของสหกรณ์เพื่อนมีส่วนลดเงืนเขกระเป๋าให้ท่านสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากการสื่อของถูกๆตัวท่านจะาไปขายก็ได้ส่วนลดเอาไปใส่ก็ได้ส่วนลด เราทับไปไขายได้ทั้งกำไรก็ได้ทั้งส่วนลดยังต่างๆเขากระเป๋าทันเรา Free, Free, บาัญชีเปิดฟรี ATM เปิดฟรีบัตรเครดิตเปิดฟรีเรามีบัตรเครดิตมีวงเงินให้ทานยืมเพ็ดธุรกิจใดใน J C Corporation เรามีระบบหัวเข้าเติมสวิตให้ครเติมค่าน้ำเติมเข่าไฟเราจ่ายประกันต่างๆท่านก็สสมัรถมีเงินเปอร์เซ็นต์เขากับบัญชีของท่านที่ผูกมัดกับธนาคาร3ธนาคารของประเทศไทยธนาคารกรุงเทพธนาคาร กษตรกรกับธนาคารไทยพาณิชย์เนาะซึ่งว่าภูมิใจที่เฮาเฮาเป็นธุรกิจหนึ่งเดียวในไอในอาเซียนปัจจุบันนี้ที่เฮาสามารถขับเคลื่อนได้อยู่13ประเทศท,ที่เฮ็ดงานของ74บริษัทเนาะน,น,นี่คอยฟังขอดและใช้เบื้องบรรยากาศนะที่สัมผัสผู้จัดการสาขาเนาะอูบูลลาซานีท่านประธานหรืรอว่าท่านาผู้จัดก,การสวิตโพซอรี่ท่านเพลนเจย์ให้ฟังว่ามันนี้มีกิจกรรมรวมกันแบบใดแต่ก่อนช่วง ฟังผู้จัดการเทามาเบิองสินค้ากันแบบเข่าว,าวมารวมๆให้เบิองว่ามีอย่างนี้เนาะที่ว่าเขาสามารถเฮ็ดธุรก,กิจได้อันนี้เป็นสินค้าทั่วไปนะที่ว่าทุกท่านเห็นอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วเนาะสินค้าพวกนี้แหละเขาอื่นในสังสมรีสมรีการสมรีการนี่มีราคาสมริกมีมีะคะแนนเนานะมีคะแนนและสามารถ ซื้อทุกครัง้งถ้าเาเป็นสัมารสิกนี่มีส่วนลดถึ้สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามโครงการที่เขาถือหุ้นมาเหตุธุรกิจอันนี้คือสัมมลี่เป็นสัมมลี่วัดที่เราต้องใส่อันนี้แม่นคุ้นเคยกันดีอันนี้เป็นอ่าพวกแผ่นคือกระดาษกระดาษทิชชู่กระดาษสำลันต่างต่างๆอันนี้เกี่ยวกับโซนกางเกงในกางเกงในกับราคาสามตัวสามตัวราคาราคาสองร้อยกว่าบาทนะเป็นรุ่นดีเป็นกองหนอกทั้งหมดนี่ แต่เวลาเขาสื่อถไายห้อยโครงการนี้มีส่วนลด3 0 5 0เลยนะอันนี้มันสินค้าทั่วไปเนาะเดี๋ยวเบิ่งสินค้าอะไรสิสัมผัสทา่านผู้จัดการสาขาเนาะว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังผ้าสมาชิกมื้อนี้มา2-300ท่านมาเฮ็ดหยังแต่ว่าตอนนี้เบิ่งสินค้าทั่วไปก่อนอันนี้ท่านคุณเคยกันอยู่แล้วเนาะเป็นพริมโรสเป็นกระดาษสหรับพวกที่สุตต่างๆผ้าอ้อมของผู้ใหญ่ก็มีผ้าอ้อมเล็กน้อยก็มีทูบหอมต่างๆ อันนี้คือเป็นถูกพร้อมเนาะสื่อทุกอย่างมีส่วนลด3 0มถึงเาข้าเป็นแค่เพียงสหกรณ์เค้าอขายที่เแาบริษัรธุรกิจในรูปแบบของระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะต่างเ่างข้าวโพห้าวโพดข้าวายแต่ยาอยากสื่อกินสื่อใส้สื่อขนมข้าวต้มทุกอย่างที่ท่านเห็นใน Facebook ตอนนี้เนาะแต่ว่าดีกว่าข้าซสื่ออยู่ตลาดหรือหารขาทัวไปพอข้าซสื่อในตลาดหารขาทัวไปอย่างสินค้าที่ยวห็นเนาะเป็นปลั๊กไฟเครื่องใส่ไฟฟ้ามอน อย่างพลาใส่ละนุ่มสบายพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลรดเป็นน้ำมันเครื่องทำความสะอาดภา,ายหนภายในจะเป็นเครื่องดื่มทั่วไป OEC, e อีซิตันบวก S, อสบวกน้ำสมต่างๆนมดีนานมยูแอนลีนไมโลทุกๆอย่างที่เราเห็นนอฟมอสไทยเดนมาร์ก b วกด k ชมิลละตาซอ,อยกาแฟมิสูกาแฟเบอร์ดีเนสกาแฟ, ie, ets, าฟสปอนเซอร์ เบียกระป๋องเบียสิงเบียสังเบียลีโอนอนน้ำดื่มเอ็มลอยหาซิปมีแบบเย็นมีแบบบริเวณถ้าแบบเย็นแบบนี้เลยมีเครื่องดื่มที่เป็นเบียกระป๋องสปายก็ได้เบียขวดลีโอเบียสังอันนี้คือเย็นนอนมีราคาเป็นราคาที่เท่าสื่อขายกันในเซเว่นอีเลเวนทั่วไปแต่ว่าจุดที่แตกต่างที่เท่าสื่อขายกันหรือว่าเหตุธุรกิจผ่านระบบของเจ c o ซีคอร์ปอเรชันนี่ก็คือ การปันพ้นรูปแบบสหกรณ์รายเดือนทุกวันที่แท่านจะได้รับเงินปันพลนจากการสื้อขายตรงนี้เขาบัญชีถ่านเป๊ะถ้าท่านเฮ็ดรูปแบบโครงการสหกรณ์ท่านก็ได้วันที่8ถ้าเฮตดรูปแบบของเครืองกันเครือขายท่านก็จะได้รายวัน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 ,ต,ววนตามสิทธิ์ันเนี่ยครนี่ผ้าไหมครับนี่ผ้าไหมครเป็นอย่างล้อลี่ก็มีนี่ลอลี่ทุกอย่างทุก่ันใส่อยู่แล้วท่านบ่นต้องตุกใจและวบ่ต้องย่า ปั๊บผ่านุ่มก็มีของบริษัทเนยของไฮยีนก็มีดาวนี Down ่เนาะมีแบบหน่อยแบบใหญ่อ่าองสกฟอ์แฟบแฟบโอมโมบลิสนี่แหละแปรงเด็กแค่โปรเทคมีทุกอย่างน้ำยาบ้วนปากลิสเต์รรนเนาะแปรงเด็กแค่ทุกอย่างเลยมีลิปสติกบวกล o no. ล i o เนาะมีรูนีวียาลิสมาพอนโฟมต่างๆราคาถูกๆูกหราคาแย่ เป็น, ple, นเซมปูอ e ิ a, ice, นแอนด์เคลียร์ลีจอยส์น้องพนทีนดฟอ่าสันซิลฟ์แผ่นยาหลังจานพวกไลปอนพวกอ่าสันไลน้องสบู่สบ,บู่อ่าอีกอสบ,บู่นกแก้วอีกออนมีหลายแบบเลยสบ,บู่โปรเทคอ่าเดสโต้นาะสบ,บู่หลักสบ,บู่นกแก้ว ยาซิฟันมีทุกอย่างเลยคอนเกตดาลี่อ๋อยางต่างๆเลยอออันนี้คืออันนี้คือสินค้าที่เขาตรงกินต้องใส่กันไปอ่าสินค้าในของขวักมีในต้นข้าวปเบืองว่าการซอปจริงเลยจริงนอนเที่นี่เขาเห็นสินค้าที่เขาเขาใส่เป็นแผนกและเบืองไปเรื่อยๆพวกกาแฟอ่าตอนนี้เข้าสชมาสัมผัสผู้จัดการนอเมาส์พงสฟอกสูตรดีเบิรดเบิดหลางเลยมมนี้ว่าเพื่อน มาจะไรครับเขื่อนจะไรวัสดีครับผู้จัดการครับวัสดีครับ,รบ,รบผมเดินเดนต์สวิตโพโซรีครับวันนี้เราก็อยู่ที่เจซีชอำนาเจริญนะก็วันนี้มีบรรยายนะครับทุกวันที่9ก็จะมีบรรยายให้ความรู้นะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การเกษตรก็คือปุ๋ยนั่นเองนะแล้วก็เมื่อกี้คนมากเกือบ200คนเลยนะครับมาเยอะมากมาฟังวิธีการใช้ปุ๋ยแบบเกษตรอินรี แล้วก็ได้ปู้ประกอบไปด้วยก็เรียนเชิญทุกท่านทุกวันที่9เราเจอกันที่ทีนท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 ท่นี่นะส่วนวันที่10ก็เจอกันที่สาขาอุบลเรามีเจ,เจ,เจซีช็อปแบบเนี้ยสองสาขานะครับใกล้ๆกันก็นกคืออำนาและก็อุบลแต่จริงในอีสานเนี่ยก็มีทุกจังหวัดแล้วนะก็คือหลักๆผมก็อยู่สองพี่นี่แหละนะแล้วหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาฟังแล้วกลับบ้านไปเนี่ยนะผมก็เลยว่าจะมาซื้อผงซักฟอกซะหน่อยนะครับผงสะพ้อเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อเลยนะแต่ทำไมผมต้องเลือกยี่ห้อนี้อ่ยเพราะผมใช้ประจําอยู่ นะอันนี้เป็นผมิตภัณฑ์ของยี่ห้อเป็นเฮาแบรนด์ของเราเองเลยนะครับกไไ็ไม่บอกไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกันนะนะผมะิตภัณฑ์ตัวนี้เขาเรียกว่าผมิตภัณฑ์ใจว่าเป็นสินค้าเฮาแบรนด์ของห้าง j จซ h o p ของเราเองนะแล้วที่มันคันเนี่ยขายดีไม่ดีท่านผู้ชมดูเนี่ยดูเชลเขาบ้างไหมให้ดูเลยนะฮะสินค้าเนี่ยมามา,มาทีเนี่ยไม่ใช่ในน้อยครับมาทุกบันสุกเนี่ยมาเป็นร้อยร้อยลังแต่ไม่พอขาย เแสดงว่าขายดีมากนะผมจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆเรามีสองสูตรมาทางนี้พอดีเลยอนนึงเลยนะมีสองสูตรเลยนะก็จะมีสูตรถูกสีฟ้านะสูตรถูกสีฟ้าเนี่ยจะราคาถูกนิดนึงถูกกว่านะฮะอันนี้ขนาด1000กรัมนะฮะก็เป็นถุงสีฟ้าหน้าที่เขาเนี่ยจะดีกว่าในเรื่องกระดาษซึ่เขา้ายังไงครับ<ม>ก็คือหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่มีส่วนผสมของแป้งแล้วก็โซดาไฟไม่ทําให้กัดผ้า แล้วก็ขจขัดคราบฝังลึกได้ดีนะฮะเพราะว่าอะไรครับส่วนที่2เนี่ยเราจะมีออกซิบีนะครับขจัดคราบฝังลึกออกซิบีตัวเนี้ยจะช่วยในการขจัดฝ้าคราบฝังลึกนะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยช่วยแช่ผ้าได้นะครับแช่ผ้าสามวันเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยอ่าผมทดลองแล้ว10บวันก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะเพราะว่าเราไม่มีสบสบมองแป้งจริงจนะริงนะแช่ผ้าสามวันไม่มีกลิ่นเหมน็นแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่า เพราะในท้องตลาดเนี่ยท่านดูนะครับท่านในท้องตลาดเนี่ยคันเก่าเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ80-90บาทแต่ของเราท่านดูนะถ้าเป็นสมาชิกทั่วไปเนี่ยนะฮะก็ถ้าไม่เป็นสมาชิก60บาทถ้าเป็นสมาชิกรุนเดือ55เนี่ย55บาท,นะบาทมีคำว่า P ีเนี่ย P ีบีเขาเรียกว่าแต้มสะสมเพื่อที่จะคืนเงิน30-50%คืนเข้าสู่บัญชีให้ท่านทุกคนที่แป็นะฮะนี่คือคุณค่าในการซื้อสินค้าที่ถูกมีคุณภาพนะแล้วก็ได้เงินคืน ให้กับท่านด้วยนี่คือยอดเลยนะครับแล้วังมีสูตรที่2อก็คือสูตรเนี้ยจะผสมน้าํายาสับผ้านุ่มนะครับเป็นโกลเลยก็คือาว่า,ากโกลเนี้ยเหมาะสําหรับซักในเครื่องอันนี้สําหรับชับซักมือนะฮะอันนี้ซักเครื่องซักเครื่องเนี้ยปั่นประมาณสักไม่ถึงนาทีเนี้ยน้ำจะดำเลยเพราะว่าอันนี้จะกระจัดค่าฝังลึกได้เพิ่มขึ้นดีกว่านี้แต่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าผ้าจะตกสีนะฮะเพราะว่าไม่ได้ทําให้ผ้า ไม่แม่กัดสี่ผ้านะครับแต่จะขจัดข้อฝังลึกได้ดีนะครับสุดยอดเลยนะไม่พอนี่พันกํากนะเราจะมี3,500จํารแต่ท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้ดูหรอกครับว่าหมดเลยหมดเลยหมดเลยนะฮะเพราะมาทีไรป้าเดียวหมดนะฮะหมดจริงๆนะไม่มีเลยสาขาบนก็แบบนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทุกวันศุกร์ต้องรีบมาเลยนะฮะโอเคนะครับก็สินค้าเราไม่ใช่มีแค่เขาแด์เราไม่ใช่มีแค่ผมก็ฟอกนะครับเมื่อกี้นะฮะเรายัง ยังมีนี่เลยนะครับมีแชมพูครีมนวดเนี่ยยังไม่เท้าแบรนด์หมดเลยนี่อันนี้ก็เป็นเท้าแบรน์ที่เราผลิตเองดีกว่าถูกกว่า3มเท่าอันนี้ก็เป็นน้ำยาดักฝุ่นนี่วเวลาเนี่ยเป็นกวดสเปรย์เนี่ยฉีดใส่พื้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะ,ม,นจะมันจะทําให้นะจุนฝุ่นก็ามากองเกอกที่เดียวกันแล้วก็ใช้ผ้าแห้งถูออกผ้าแล้วก็พื้นจะเงาเลยน้ํายาล้างห้องน้ําก็มีเหมนนะี้นี่คือส่วนเท่าแบรน ม่ว่าจะเป็นน้ายาปับผ้านุ่มน้ายาล้างวิดานี้หมดเลยนี่คือเป็นสินค้าที่มีคุณภาาแลวก็ราคาถูกกว่าในท้องตลาดเพราะยัานเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปก็มาซื้อได้เลยไม่จำเป็นไปนสมาชิกแต่ถ้าเป็นสมาชิกท่านก็ได้ส่วนลดไปนะแล้วก็ยิ่งท่านซื้อเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจะมีเงินปันผลให้คืนในท่านด้วยนะครับก็ติดต่อสอบถามคนที่สงคิดดูนี้คืนในท่านนะครับส่วนผมเนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวขอซื้อสินค้าก่อนนะครับเดี๋ยวกานหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอเคอันนี้คือผู้จัดก,การสาขาเนาะคนไหนมาการันตีให้เห็นถึงคุณภาพของพงสะโฟรอย่างต่างๆให้กับผู้คุที่สนใจรวมงานกับทีมงานมืออาชีพและผู้เชีย่ยวชาญของเราเนาะใน J c ซอาเซียนเฟตตาสเต็มนั่นเองแล้วเขาก็มีระบบขับเคลื่อนสําหรับผู้ที่บอกว่าอยานขายของโมป็นบุคคลสีบอกจกังไดเ้ามีโรงเรียนสอนให้ทันนำทันู่ความสําเร็จสอนในแต่ปหนึ่งเป็นมหาลัยเนาะเห็ุใน้ทันสําเร็จ ได้เงินได้ประกันชีวิตได้การท่องเทีย่ยวของผมเขาลงเรียนก็เขาลงเรียนพาไปน,นนี่คือระบบเที่ยาจะขับเคลื่อนกันแต่ก่อนฉีนเห้าไปถึงโรงเรียน,นตัวนั้นตอนนี้นนห้เบิ่งสินค้าเพิ่มเติมอีกนิดนึง่งนอกจากที่เป็นแบรนด์แบรนด์ที่เฮียนคือเป็นแบรนด์บริษัทอยู่แล้วนแบรนด์บริษัทซึ่งใส่ดีกว่าสินค้าทั่วไปถึง3เทา่านาะเขากันยังมีสิาานค้าอื่นที่อยู่ในห้างทั่วไปมี7 e เ e ่ e อีเลฟเัมี่ข้ามีมาเลยเป็นเวนตาราคาถูกๆหลอยกว่าบ,บาท แต่เฮาสมัตสื่อแล้วมาใส่ปกติจ่ายเงินสื่อปกติไปใช้สั่งกระจายเงินอยู่แล้วแต่ว่ามาจ่ายอยู่ที่นี่ขึ้นเงินข,งขางกระเป๋า่านสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีเงินสหกรณ์ปันผลอีกในวันที่แปดทุกๆเดือนนะไล่วันต่างหากเน,นาะไล่สามเดือนแต่ไล่สิ้นปีต่างหากมีประกันชีวิตและทองเที่ยวผมมีการบังคับหยอดสื่อหยอดขายผมมีการบังคับว่าทุกเดือนจะต้องสื่อของอ่าปั๊มหยอดขายขื้นตลอดหรือหักสา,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 ายหยอดไล่เดือนในปีหรือหักสาอายุสมามสิกบ่มีเนาะ เอาต้องมาเข้าใจวันนี้โซนนี้จะเป็นโซนของอาหารเสริมสุขภาพเนาะจะมีทุกอย่างเลยนับแต่คอโลฟิลนคอโลฟิลนี่กินได้แห้งเนาะตัวนี้มันอทอกใส้หนามดื่มปกติแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวดังเขาก่ะกินมันจะดีถอกในร่างกายสินค้าที่เาเห็นเดือดซิกเก็ตมที่เฮาขายในเคนขายอยู่ในออนไลน์ใน Facebook หรือจากทีวีต่างๆยุ่นี้มีหมดเลยวิตามินซีผลิตภัณฑ์ต่างๆทุกอย่างบวกไปจะเป็นเครื่องสำอางความงางสมสเต็มเซลล์ก็มี อ,อันนี้อันนั้นดูแลหมดลูกของผู้หญิงก็มีดูแลตัวขาวขั้นหนาวในเออได้หมดเลยมีสินค้าครบทุกตัวอันนี้คือชวนของอาหารเสริมผู้ได้มกเคลื่องสบอางก็ <c asm> มีน้ำหอมนาะแต่ละ,แต,ละแต่ละค่าเกาา่าสิบกวา่าบาทยันหดราคาหนึ่งร้อยกว่าบาทบบแพงแต่ว่าสื่อใส่ปกติเอาไปขายนำได้ทั้งเงินปันผลรายเดือน,ๆๆๆนได้งปันผลรายวันได้ทั้งหู้แบบของสหกรณ์ครอขายและได้ทั้งสางทีมได้ทั้ง นําสินค้าพวกนี้แหละบ่ต้องคิดยากเค็ดธุรกิจทั้งที่ยาคิดหลายเนาะพียงแต่เฮาเปลี่ยนค่าเสียใจอยู่ในบ้านในเฮือนในคนบ้านเฮาที่เขาต้องจ่ายอยู่แหลวรายวันเ่ราว่าจะเข้ารัวเข้าไปมีน้ำตาลมิตรผลเนสวิต้าโอวันตินต่างๆพวกนี้แหละโอวันตินแบบหน่อยแบบญ่แบบซอสหน่อยห่ก็มีเนาะทุกอย่างในที่นี่ไมโลเนสกาแฟนมคาเนชั่นนมที่พอดมีมาเลย เนี่ยม,ามา่าปลากระป๋องเป๊ปซี่โคตรละยำๆม่าน้ำปูน้ำปลาขวดเล็กขวดใหญ่น้ำตาลอ่าน้ำปลาขวดเล็กขวดใหญ่มีห้เอามันเลยจะเป็นแฮปปี้บอยเนาะเป็นน้ำสโลูเลี่ยงเกิดน้ำสลูน้ำยาน้ำมันพืชเนี่นปลากระป๋องปุ๋มปุ๋ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการอยากนำเสนอให้ทุกท่านที่ ติดตามเฟสขับไปเจออยู่ที่ตามข้อมูลที่ขับเลื่อนอยู่ปัจจุบันในท่านบูต่งคิดไล่และบต่งคิดเนี่ยเพราะว่า,าธุรกิจของเขาเป็นธุรกิจอิสระเป็นธุรกิจที่เปลี่ยนทุกกาใช้จ่ายของมนุษย์หลูกลับมาเป็นเงินเข้ากระเป๋าเพราะท่านปฏิเสธธุรกิจแบบเนี้ปยปฏิเสธธุรกิจเจซีคอมเรชั่นท่านก็ต้องเอาเงินจากเงินเดือนที่ท่านได้จากอาชีพได้ก็ตามท่านก็ต้องเข้าไปหางคือเกา่าสื่อของคือเกา่าแต่พอสื่อของไปแล้ว ท่านก็ได้ของเข้ามาแต่ว่าบ่มีงเงินเขากระเปา้าที่จะเป็นอาชีพไปถานุ่มเติมนั่นนะ่ะแนะนำห้องขิงข่าของเขาไปเจ้าเมื่อเข้าตองใจทั้งที่เข้าจะจ่ายสิงที่เข้าได้กลับขึ้นมาและเป็นอาชีพดังนั้นยุคปัจจุบันนี้ท่านบ่อ้องไปรวิ่งผลิตบอไปวิ่งอยางมากมายท่านเพียงแต่วิ่งหาบริษัทดีๆสักหนึ่งบริษัทที่เขาดึงซัพพลายเออร์เข้ามาดึงเครือข่ายเข้ามาอย่างเจซีคอร์ปอเรชั่นนี่สินค้ารวมอยู่สี่หมื่นกว่ารายการเข้าเพียงแต่ เฮียนหูเขาใจต่างไม้เช็ดว่างปอไม้และเฮียนหูวิธีการขับเคลื่อนกับตลาดเป็นนักการตลาดที่เฮียนหูและเขาใจแล้วก็เกง่งเข้าเกาสินค้าที่บอมมาทั้งหมดนี่เข้าไปสู่หลูกขาและกระสางเครือข่ายเข้ากับสามารถกลายเป็นคนรวยได้เนอะเหมือนกับเข้าเป็นเจ้าของเครือข่ายเองแต่ว่าเอาสินค้าทั้งหมดนี่ลงสูปป่กูบริโภคได้ทั้งส่วนลดได้ถึงเปอร์เซ็นต์รายเดือนรายสามเดือนรายสิ้นปีได้ทุกอย่างได้ท่องเที่ยวได้ไปต่างประเทศ เราทั้งหมดนี่มีให้ทุกท่านแล้วน่นะท่านคิดคะ่คะคิดดีๆถ้าโบเป็นเคล็ดการตลาดโบเป็น,บบนเฮี่ยหูกหับเป๋า JC ASEAN ไฟตาซิสเต็มข้าพเจ้า CEO ทุง่งเสพปรีชาเพชรเมืองลาวและ BNP 5้าห้าสเต็มอาจารย์สวิทโพลสุริพร้อมที่จับมือกันและก็นำถัดสู่ความสุขด้วยระบบอัจฉริยะของเฮาพา,ท,า,ท,า,บบาท่านไปท่านบอกปิดบังแต่ถ้างทานเฮ็ดเครือข่ายทันสมัครใหม่เฮ็ดเองทำเองเฮ็ดยังบบเป็นขับเคลื่อนโบได สมัครมาลงทุนและจริงส่วนหมากเป็นแบบนั้นเพราะว่าสินค้าบบตอบโย์สินค้าผูกควบคุ่และแผนกรตลาดบปโจควบควดเมื่อเจ้ามีแผนกรตลาษด,ดีสินค้าด,ดีทันก็นมี่โคงเฮียนสอนนำมีระบบพาไปขายทันประสบผลดีที่สุดดน,นั้นเมื่อนี้เจซีอาเซฟิตาข้าพเจ้าทุงทรัพย์ชาเป็นมือเลาพร้อมแล้วนำํำพาทันสุขสมเร็จแล้วมาติดต่อกันพ่อฟันกันแล้วมาคุยกันพิสูจน์คนเป็นจริงว่าที่แน่นอนสับาหข้าพเจ้า นี้เอาข้อมูลสมัยก่อนเฮาเจอกันอีกทีหนึ่งเมื่ออื่นอยู่ที่สาขาอบูบลรลาสุธาดีครับสบาย